แค่มันกัดถึงมามันบ่หักไผเลย เป็นสัตว์ คิดดูเลย
ที่เป็นตอนหำมันอยู่ในนี้จะหำมันออกกับแค่หำออก
ถามลิ้นละเอียดอ่อนนี่ไปยัง
เป็นไรก่อนเจ้าจุ่มตะคนตาบอดเมื่อหนึ่ง พี่หน่อย มาเที่ยวงานเที่ยวนี้จุ่มตะคนตาบอดนี่
แล้วพึ่งเว้าน้ำอยู่ออกดัง
มีแรงแล้วค่ะ ตะกี้หมดแรงค่ะ
มาใจแล้วว่าจะมา
ตอนนี้ถึงบ้านสวน วังน้อยค่ะ ทัวร์กำลังเดินทางจะกลับพอดีหยุดทานอาหารเย็นนะคะแล้วก็มีวุ้นมะพร้าวขึ้นชื่อของวังน้อยบ้านสวนเชิญแวะชมนะคะแวะชิมเป็นของฝากได้อย่างดีเลยค่ะ บาย
ต่อไป อาจเจ็บกว่านี้ รักกับสิ่ง ที่ดูว่าดี หากว่ามี แต่ความจริงใจ เพื่อเอาไว้บางเพื่อเอาไว้ เตรียมใจไว้สักหน่อย อันความรักเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยใน ชีวิตคนเรา เจ็บมาแล้วก็เจ็บไปแล้วเจ็บมาจนเข้มแข็งหลับสักตื่นพักฟื้นเอาเรียวเอาแรง ต่อสู้ชีวิตกันใหม่ หลับสักตื่นพักฟื้นเอาเรียวเอาแรง ต่อสู้ชีวิตกันใหม่